ฟ้าสถานสะเทือนแผ่นดินเมื่อแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ได้ครองตำแหน่ง ดีใจทั้งผมและคุณโดยเฉพาะเทียมบุญ แกยิ้มเหงือกแห้ง หมัดไอ้แสบมีพลังแข็งแรงจึงครองตำแหน่งแชมป์โลกตลอดมา
ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมถึงพลังแข็งแกร่งเหลือเกินครับ
เออผมออกกำลังกายเสมอเลยครับ
โอ้
ทุกเช้าผมจะต้องไปวิ่งที่สนามหลวงวันละร้อยรอบ
โอ้โห วิ่งรอบสนามหลวงตั้งร้อยรอบเชียวเลยครับ
ไม่หรอกครับผมวิ่งรอบต้นมะขามครับ
โธ่แสบสมชื่อจริงๆนะ มอนโรบรุก หรือเฟอร์นันเดสตลอดทั้งไมเอเวอเรสต์แพ้ไปขายหน้า ซาอูลแมมบี้เสือดำดูร่างกายกำยำยังแพ้หมดท่า ส่วนสนองเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนมา วางแผนล่วงหน้าต้องชนะทุกราย
ขอเรียนถามคุณสนองหน่อยครับว่าเวลาคุณแสบจะกินข้าวทีไรทำไมจึงต้องคอยป้อนข้าวด้วยครับ
มามาไม่ได้ได้ครับ <laughs> ถ้าขืนปล่อยให้เขากินกินเองเขาเขาเขาจะกินแต่กับข้าวไม่ยอมกินครับผมผมผมกลัวจะเป็นตานขโมยครับ
อืมไอ้แสบนี่ไร้เดียงสาถึงขนาดนั้นเชียวเหรอครับ
โธ่ ขนาดชื่อชื่อโรงแรมยังจำไม่ได้ก็ดันไปเข้าห้องผิดอีกครับ
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญต้องขึ้นป้องกันกับไอ้ดำยักษ์ใหญ่ เป็นนักมวยที่หมัดหนักทั้งสองข้างเคยต่อยรถไฟตกรางเคยต่อยช้างจนตาย แฟนมวยหลังมาชมมากมายใครที่อยู่ไกลๆต้องปีนต้นไม้เหมือนลิง ท่านผู้ฟังครับขณะนี้ท่านกำลังรับฟังการถ่ายทอดการชกมวยชิงแชมเปี้ยนโลกรุ่นจูเนียร์เวนเตอร์เวทระหว่างแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์กับรูบี้ดอสันผู้ท้าชิงและการชกได้ผ่านไปสิบสี่ยกแล้วนะครับคะแนนยังสูสีกันอยู่ยกนี้เป็นยกสิบห้าซึ่งเป็นยกสุดท้ายซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างคุยว่าจะน็อกกันยกนี้ ระฆังดังขึ้นแล้วนะครับเริ่มแล้วครับรูบี้แย็บซ้ายนำมาก่อน สามสี่ ครั้งไอ้แสบหลบแมลงเม่าร่วงลงมา เจ็ดแปด ตัวเพราะโดนหมัดรูบี้ไอ้แสบแย็บขวาไป สองสาม หมัดตามด้วยฮุกซ้ายที่ลำตัวแต่ไม่ถนัดรูบี้สวิงขวาก็ปลายคางไอ้แสบอย่างจังไอ้แสบก้นจำเบ้ากรรมการนับแล้วครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่
กรรมการนับถึงสี่ไอ้แสบลุกขึ้นมาสู้แล้วนะครับรูบี้ปรีเข้ามาอย่างเร็วโดนแย็บขวาหน้าหงายไปไอ้แสบทิ่มซ้ายเข้าไปเต็มหน้าและตามด้วยหมัดชุดซ้ายขวาซ้ายขวาเข้าปลายคางหลายครั้งรูบี้หงายท้องอยู่กลางเวทีกรรมการนับแล้วครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไอ้แสบชนะแล้วไอ้แสบชนะรูบี้ดอสันแล้วแหมกรรมการนับเร็วถึงใจเหลือเกิน ฤทธิ์หมัดซ้ายมหาปลัยไอ้แสบต่อยได้ถึงใจ ไอ้ดำนอนกลิ้ง ดีใจทั้งผมและคุณโดยเฉพาะเทียมบุญ เป็นลมแน่นิ่ง คุณแสนศักดิ์เป็นแชมป์โลกตัวจริงส่วนเทียมบุญนอนนิ่งได้เป็นแชมป์ยาดม